พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายกุมมะ และคณะเจ้าภาพตัวแทนผู้ใหญ่ใจดี ได้เดินทางไปโรงเรียนประถมศึกษา onogami ในเขต shibukawa จังหวัดกุมมะ และที่ศูนย์ดูแลเยาวชนและศูนย์พำนักเด็กกำพร้าในเขต shibukawa จังหวัดกุมมะ เพื่อมอบทุนจัดซื้อหนังสือประจำห้องสมุด รวมทั้งหนังสือสื่อการเรียนการสอนแก่โรงเรียน โดยมีผู้อำนวยการและเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เป็นตัวแทนในการรับมอบของบริจาค นอกจากนี้ยังได้มอบน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค ขนมขบเคี้ยวแก่เยาวชนจำนวน 40 คน โดยมีผู้อำนวยการเป็นตัวแทนในการรับมอบของบริจาค ซึ่งการบริจาคในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 แล้ว โดยทางวัดพระธรรมกายกุมมะขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้ร่วมกันสนับสนุนปัจจัยในการจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค ขนมขบเคี้ยว เพื่อมอบให้กับเด็กกำพร้าในครั้งนี้ เพื่อให้คณะทำงานของวัดได้ทำกิจกรรมสังคมสงเคราะห์อย่างต่อเนื่องในทุกเดือน